อย่าแม้แต่จะคิดเข้าใกล้เมล็ดพันธุ์วิเศษ ไอ้เย็ดแม่ แสงของไข่ในแสงศักดิ์สิทธิ์คือเมล็ดพันธุ์พลังอภินิหาร เมล็ดพันธุ์แต่ละเมล็ดทรงพลัง และถ้าเราได้เรียนรู้เมล็ดพันธุ์ใดๆ เราสามารถเดินเลาะในอนาคตโดยการเรียนรู้อะไรก็ได้ที่เราต้องการ
มีวิญญาณของอสูรศักดิ์สิทธิ์บนเมล็ดพันธุ์พลังอภินิหารเหล่านี้ พวกมันไม่น่าจะเป็นเมล็ดพันธุ์พลังอภินิหารของมนุษย์ใช่ไหม
ใช่ พลังอภินิหารโบราณ โดยทั่วไป ถูกสร้างโดยมนุษย์ที่เลียนแบบพลังอภินิหารของสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังที่สุด เพื่อเรียนรู้พลังอภินิหารเหล่านี้ ท่านต้องมีสายเลือดที่สอดคล้องกัน
ที่แท้พลังอภินิหารในแสงศักดิ์สิทธิ์ทองคำดูเหมือนจะเป็นพลังอภินิหารตระกูลมังกร มันเข้ากันกับสายเลือดของข้า
เมล็ดพันธุ์อภินิหารถูกปกป้องโดยค่ายกลอย่างชัดเจน ทำไมคนพวกนี้ไม่ช่วยกันทำลายค่ายกลเหมือนกับตอนที่เขาเอายาเม็ดเทียนหลง แต่กลับสู้กันแทน
เพราะว่าค่ายกลที่นี่ยากที่จะทำลายสำหรับคนธรรมดา แต่เผชิญหน้ากับอัจฉริยะของอารยธรรมต่างๆ มันไม่แข็งแกร่งพออย่างเห็นได้ชัด
นอกจากอารยธรรมขั้นกลางและต่ำ อัจฉริยะของอารยธรรมขั้นสูงจะนำอาวุธวิเศษมาเพื่อทำลายค่ายกล สำหรับอาวุธวิเศษพวกนั้น มันยากที่จะทำลายค่ายกลเจดีย์ แต่มันง่ายที่จะทำลายค่ายกลตรงนี้ ดังนั้นทุกคนจึงไม่เสแสร้ง
ถ้าอย่างนั้นไม่ควรคว้าโอกาสไว้ก่อน ถ้าท่านอยู่ใกล้เกินไป ท่านจะถูกล้อม
ใช่แล้ว ถ้าเรารีบเข้าไป และรอใครสักคนช่วยทำลายค่ายกลก่อนค่อยลงมือ
ไม่จำเป็นต้องลำบาก ข้าเพิ่งเรียนรู้พลังอภินิหารซึ่งมีประโยชน์ เจ้าแค่รอข้าสร้างโอกาส แล้วคว้าพลังวิเศษที่เจ้าต้องการ
ดีละ
ไปต่อ
กรงเล็บเก้ามังกร ดังก้อง เมล็ดพันธุ์พลังอภินิหารมังกรนี่ ข้าองค์รัชทายาทแห่งมนุษย์สวรรค์มังกรทมิฬจะต้องได้มันมา ใครไม่อยากตาย ไสหัวไป
ให้ตายสิ คนจากอารยธรรมพระโพธิสัตว์และนักพรตเต๋า อัจฉริยะของอารยธรรมขั้นสูงยากที่จะยุ่งด้วย เวรเอ้ย ข้าทำได้แค่เปลี่ยนพลังอภินิหาร
แค่ค่ายกล แหลกไปซะ มาเลย พลังอภินิหาร มังกรพ่นหมอก
ให้ตายสิ หมอกนี่สามารถขัดขวางสัมผัสและสติสัมปชัญญะ พลังอภินิหารของใคร ต้องหาทางแหวกหมอก
แค่เมฆหมอก หายไปซะ เทียนหลงเล่ยหยิน สมแล้วที่เป็นอัจฉริยะของอารยธรรมขั้นสูง เมฆหมอกของข้าปิดบังได้สามลมหายใจเท่านั้น
ส่งเมล็ดพันธุ์อภินิหารมา หรือตายซะ หมัดเนบิวล่า
เท้าของมังกรที่แท้จริง กรงเล็บมังกรที่แท้จริง
แข็งแกร่งมาก ไอ้หนูนี่สามารถสู้กับอัจฉริยะของอารยธรรมพระโพธิสัตว์ นักพจน์เต๋า และนิกายเนบิวล่าในเวลาเดียวกัน เป็นไปได้ยังไง
เห็นได้ชัดว่าเขาเป็นแค่ไอ้หนูอารยธรรมขั้นกลาง วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ